ไม่ใช่เพิ่งมีนะผมว่า มันมีตั้งนานแล้วนะ พอพูดถึงนั่นถึงนี่ก็บอกว่าอย่าพูดอย่านั่นอย่านี่เนี่ย ก็ <coughs> ทำให้เราคิดถึงว่ามนุษย์เรานี่แปลกดี แปลกดี <laughs> อยากเป็นใหญ่เป็นโตเนาะ คืออยากเป็นใหญ่อยากสั่งนั่นสั่งนี่นะมาทำไมอย่างนั้นอย่างนี้เนาะดูกันแล้วก็แปลกดี ก็ คนที่พูดขอให้เจริญไปนะ <laughs> ความจริงก็คือ เขาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ทะเลาะกันเหมือนผมนี่แหละไม่ได้ทะเลาะกันที่เหตุผลที่ไม่ได้ไปก็คือไม่มีเงิน เขาอยู่ใกล้เขามาเยี่ยมเพื่อนเขาคงไม่เป็นไรมั้งผมว่าเนาะ แต่เราพูดนิดเดียวนี่แหละเราจะไปพูดเรื่องอื่นนะคือเรื่องใจฟังคำพิพากษากลัวไหมที่จะมีคำพูดแบบนี้ ก็กลัวนะเพราะว่า มนุษย์ที่แย่ๆเนี่ยมันก็มีอยู่ทุกมุมนั่นแหละ อย่าว่าแต่เขาแต่เราฝ่ายนั้นก็มีเยอะฝ่ายเราก็ยังมีนะก็เลยโอ้โหแปลกดีก็อยู่คนเดียวไปเถอะ ชอบพูดคนอื่นนะ ถ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูกัน14แล้วนะ ก็เหลืออีกเดือนนี้เดือน กรกฎาคมเนาะก็พอดีแหละเป๊ะๆเนาะ1 เดือน 1 เดือนข้างหน้าเราจะได้ไป ฟังคำพิพากษาแล้วจะได้รู้ว่าคำพิพากษาพูดแบบบ้านเราคำตอบเป็นยังไงไอ้ที่เราคิดกันเป็นยังไงมันเหมือนกับบอลไหม <laughs> บอลชิงแชมป์โลก ชิงแชมป์โลกเต็งหนึ่ง ล้มเรียบร้อยนะ <laughs> ทีนี้ตัวนี้เนี่ย ความจริงมันลึกๆเราก็อยากที่จะไป จะบอกว่าแก้แค้นก็ไม่ใช่นะ เราก็อยากจะไป ยังไงล่ะ ให้มัน สมใจเราที่อยากรู้ว่ามันเป็นแบบเราคิดไหมประมาณนี้นะใช่บอกว่าแก้แค้นหรืออะไรเนี่ยคงไม่ใช่หรอก สวัสดีคุณ จุลาพันธ์นะครับคุณอนงกาลพงศ์สวัสดีด้วยนะครับก็เห็นแว่วๆอยู่นะว่า ฝ่ายนั้นไปร้องในกรณีที่ มี เขาเขียนรวบรัดเนาะในกรณีที่จะมีใครพาก บอกว่า เรื่องใครพิพากษายกฟ้องนี่แหละนะไปร้องว่า คนนั้น ให้เขาเรียกว่าอะไร ก็คงจะเป็นเรื่องหมูอ้วนนั่นแหละนะ เป็นการที่ ยูทูบเบอร์ เขาเรียกว่าลงคลิปเนาะอย่าไปว่าโฆษณาเลย ลงคลิปว่าจะมีการยกฟ้องเพราะนั้นเพราะนี่ผมก็ไม่ได้ฟังของเขาหรอกนะ อยากเห็นท่านทนายมาหน้าศาลไปแน่ๆนะหน้าศาลนี่เพราะว่าคนอยู่หน้าศาลก็ต้องเห็นก่อนเพื่อนใช่ไหมมันต้องรู้คำตอบก่อนเพื่อนเราก็ต้องไปนั่นแหละแล้วก็ไลฟ์สดด้วยคนก็ไลฟ์สดทุกคนนั่นแหละตอนนั้นเนาะ ในช่วงที่รอคำพิพากษาเที่ยวก่อนนี่เขาถือคำพิพากษาลงมา เปิดตรงนั้นนะว่ามันเปิดเป็นลักษณะ ให้ คือคำพิพากษาอยู่ในไฟล์นะ ในไฟล์ก็รู้กันทั่วไปพอเข้าไฟล์เสร็จก็อ่านกันสนั่นเลยก็ เที่ยวนี้คงจะไม่ต่างกันหรอกเพราะว่าความวุ่นวายใครจะบอกว่าจะไปนั่งฟังในห้องพิจารณาไม่มีแล้วครับ คดีที่เกิดอยากคนสนใจมากไม่มีที่นั่งหรอกแล้วก็เขาก็จัดระเบียบเหมือนเดิมนั่นแหละรอบก่อนไม่มีใครเข้าได้ แม้แต่เราพยายามไปจะไปนั่งหน้าห้องก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ได้มีเสียง เราอยู่ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเจ้าพนักงานก็ลงมาเอง อย่า หนุ่มสุพรรณผู้เฒ่าจริงใจสวัสดีนะครับ รอนะครับจะคอยติดตามโอเคนะครับก็ถือว่าเรา ส่วนคนจะว่าไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นนี่ผมพูดกลางๆไว้นะบาง ถ้าผมพูดไป เหมือนความคิดตัวเองก็จะบอกว่ามาเกาะมากลุ่มมานั่นมานี่ คนนิสัยไม่ดีมันเยอะนะ <laughs> อยู่ที่ไหนมันก็เยอะชอบพูดนั่นพูดนี่ เราแค่วิเคราะห์ตามความคิดเห็นของเราผิดด้วยเหรอครับโอ้ถ้าวิเคราะห์ตามความคิดเห็นนี่ไม่เป็นไรนะครับว่าเรา บอกว่า ศาลต้องยกแน่ๆเลยเพราะว่าอย่างนั้นเพราะว่าอย่างนี้นี่ได้นะแต่บอกว่า รู้ความจริงหรือคนนั้นทำนั้นนี้ต้องยกนี่มันคือเอา พูดไปพูดแทนคนอื่นนี่ไม่ได้นะครับแล้วก็ไปบอกว่าเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้นี่ไม่ได้ ก็เรื่องของเขานะครับทุกคนนี่มี วิจารณญาณของตัวเองนะ จะทำอะไรโตๆกันแล้วนะ ก็ว่ากันไปเหมือนแอดชิดมันด่านี่แหละนะ มันก็ความคิดของเขาคนที่ไปถูกเขาด่าก็เพราะว่าเราไปมีแนวความคิดที่แย่นะผมว่า ไม่ทวงบุญคุณกันหรอกเรื่องว่า อย่างนั้นอย่างนี้ด้วยจะไปเยี่ยมไม่ได้เลยนี่ จะไปเยี่ยมองค์ปู่ไม่ได้เลยนี่เขาไม่ว่าอย่างนั้นหรอกเขาก็บอกว่าเขาไปเยี่ยมเพื่อนเนาะแต่คนว่าน่ะคิดยังไงอ่ะ ไม่ได้สร้างคนเดียวนะคนว่าน่ะ คนที่ว่าเขาน่ะ แกเป็นคนสร้างเหรอ <laughs> แกเป็นคนจ่ายเงินคนเดียวเหรอทุกคนก็มีส่วนร่วมทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม งั้นตัวพวกผมก็ยังซื้อตัวหนอนอยู่นะ แล้วคนที่ไปเม้นว่าแอดชินคือใครอ่ะนี่แหละนี่เหมือนกันตอนไปศาลนี่ ถ้าใครว่าก็น่าคงจะแบบแอดชิดนั่นแหละก็คือตอกอย่างเดียวนะ จะบอกว่ามาก่อมากลุ่มมัน คือยังไงล่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปทำข่าวทั้งนั้นแหละยิ่งเรา มีปมอยู่แล้วว่าเราจะไปดูว่าผลคำพิพากษาจะเป็นยังไงนี่มันก็ต้อง มันเป็นสิทธิที่เราจะไปนะ นี่กลัวนะเดี๋ยวนี้มันเกรงไปหมดละกลัวคนว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่กลัว คุณสินิตสวัสดีนะครับคุณ <coughs> ทองศรีนะครับ เห็นนางออกมาโวยวายว่าถ้ายกตามคำพูดใครจะรับผิดชอบเนี่ย นาง คนนั้นกับ ทนายของเขานี่นิสัยแบบเดียวกัน หมูอ้วนมันไปจากตรงนี้นานแล้วก็ยังไปบอกว่ายูทูบเบอร์ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ นี่นิสัยนี่เหมือนกัน ยก จะยกตามทำไมไปบอกว่ายกตามคำพูดของคนนั้นคนนี้เขายกอยู่แล้วอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนั้นหรือเขาลงอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นมันจะตามคำพูดใครจะมีอิทธิพลขนาดนั้น <laughs> ใครจะรับผิดชอบ ให้มันพูดไปเถอะหน้าตามันมีแต่พวกมันละดู <laughs> แต่ไปดูช่องใหม่ชาละวัน ไปบ่อยก็เจอแต่หน้าพวกนี้นะพวก แย่ๆนี่นะ โอ้ยลืมเปิดกฎหมายดูว่าจะไปโต้ยายานอยู่ ยายานว่าอะไรนะเคลื่อนมา ก็อายุความ2 ปีจะบ้าเหรอ อายุความ2 ปีอะไร โทษ หมิ่นประมาทนะ จำคุก2 ปีอายุความไม่2 ปีนะครับแต่ผมไม่ได้ดูหรอก พอผมบอกว่าให้ใหม่ชาละวันมาบอกก็บอกว่าทำไมต้องไปพึ่งอวตาร